แต่ว่าท่านให้เราเนี่ยใช้สติสัมปชัญญะทุกๆขณะจิตไม่ว่าจะเคลื่อนไหวจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนให้มีสติรู้เท่าทันอิริยาบถต่างๆตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกรู้กลิ่นลิ้นรู้รสกายสัมผัสถูกต้องใจนึกคิดธรรมารมณ์ให้มีสติสัมปชัญญะกำหนดรู้อารมณ์นั้นๆนี่เป็นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัตินั้นเราเนี่ย มักจะนอกลู่นอกทางเสมอ บางทีก็ไปติดว่าต้องหลวงปู่นั้นนะกรรมฐานสายหลวงปู่นั้นสายหลวงปู่นี้นะปู่ไหนก็ไม่รู้ เสร็จแล้วไปติดของหลวงปู่ธรรมะของท่านผู้นั้นธรรมะของท่านผู้นี้ บางองค์ก็ถึงขนาดว่าได้วิจัยได้ค้นคว้าพบทางแห่งความพ้นทุกข์แล้ว นะเก่งนี่ก็ตรัสรู้เองเลยนะฮะอุตริกล่าวถึงอย่างนั้นก็มีได้ค้นพบหลักอะไรต่อหลักอะไรก็ไม่รู้ซึ่งหลักเหล่านั้นน่ะพระพุทธเจ้าท่านค้นพบมานานแล้ว เราศึกษาตามเรารู้ตามเท่านั้นแหละไม่ใช่ไปค้นพบใหม่เขาเขียนป้ายเริ่มเลยว่าชมรมค้นคว้าทางแห่งความพ้นทุกข์บอกไอ้นี่เก่งนะค้นคว้าทางแห่งความพ้นทุกข์ใหม่แสดงว่าที่พระพุทธเจ้าได้ค้นคว้าพบมาแล้วนี่มันใช้ไม่ได้ต้องมาค้นคว้ากันใหม่ มาวิจัยใหม่เพื่อจะหาทางแห่งความพ้นทุกข์ไม่รู้จะไปทางไหนนะฮะแล้วทั้งที่ทางเดินมีอยู่แล้วนะอุตริมาค้นใหม่มาวิจัยค้นพบใหม่เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอยู่มากมายนั้นไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่พระสงฆ์พวกเราที่จะไปสอนธรรมะต้องระมัดระวังอย่าตั้งตัวเป็นศาสดาธรรมะที่เราไปสอนเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของเรานะเราไม่ได้เป็นผู้ตรัสรู้เองอย่าคิดว่าเป็นธรรมะของอาจารย์นั่นธรรมะของอาจารย์นี่ไม่ได้ครับเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า และธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องศึกษาให้เข้าใจ เราเอาธรรมะของท่านไปสอนอย่าไปกล่าวตู่ธรรมะอย่าไปปฏิรูปธรรมะ หรืออย่าไปสร้างสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องสอนตามหลักตามหลักคือตามหลักที่ท่านสอนเอาไว้นะฮะซึ่งมีจารึกอยู่ในพระไตรปิฎกในอรรถกถาฎีกาเนี่ยซึ่งโบราณท่านถือเรื่องนี้เคร่งครัดมากใครปฏิรูปธรรมะสอนธรรมะผิดนี่ตกนรกนะฮะสร้างสัทธรรมปฏิรูปนี่ตกนรกเนี่ยกล่าวตู่พระพุทธศาสนา กล่าวตู่พระพุทธเจ้า บาปมากนะต้องระมัดระวังผมถึงได้ปูพื้นฐานการศึกษาแต่เบื้องต้นของพระสงฆ์หน่วยพัฒนาการทางจิตที่จะออกไปเผยแพร่ศาสนาเนี่ยต้องรู้จริงๆถึงได้ปูพื้นอภิธรรมไว้ไงซึ่งมันน่าเบื่อหน่ายบางท่านอาจจะคิดว่ามันยากจริงๆแค่ปรมัตถธรรมสี่เนี่ยโธ่ท่านเอ้ยปรมัตถธรรมสี่ที่ท่านเรียนเนี่ยมันแค่หางอึ่งนิดเดียวเท่านั้นไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่มันเป็นวิชาที่ยากหน่อยถ้าเรารับได้เราศึกษาให้เข้าใจมันก็ไม่ยากหรอกมันอยู่ที่ความเพียรอยู่ที่ศรัทธาว่าเรามีความเพียรสูงไหมมีศรัทธามั่นคงไหมถ้าความเพียรสูงศรัทธาเราสูง เราก็เรียนได้สำเร็จเมื่อมีพื้นฐานทางปรมัตถธรรมแล้วการที่จะไปตีความการที่จะอธิบายความในพระสูตรในพระวินัยผิดไปจากสภาวะเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ต้องเรียนให้แตกฉานจริงๆนะครับปรมัตถธรรมสี่ที่ให้ไปเนี่ยก็ยังไม่ใช่ว่าท่านจะรู้หรอกครับแต่ว่าให้เป็นแนวทางถ้าจะรู้ต้องศึกษาต่อต้องค้นคว้าต่อแล้วก็ต้องเรียนพระไตรปิฎกต้องเข้าถึงพระไตรปิฎกอรรถกถาไม่ใช่มาตรัสรู้เองแล้วก็คิดสอนตามใจตัวเองไม่ได้ครับแล้วเกิดความแตกแยกเกิดนานาทิฏฐิขึ้น ในพระพุทธศาสนาของเราซึ่งเป็นบาปมากเหมือนพระเทวทัตนะครับเหมือนความคิดของพระเทวทัตผลสุดท้ายแตกแยกพระเทวทัตก็ต้องรับกรรมไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะที่พวกเราจะต้องระมัดระวังให้มากในการสอนศาสนาเนี่ย